วันนี้เรามาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ โครงการคนซ่อมรังเพื่อนกสร้างป่า จะนำเยาวชนปากช่องและมวกเหล็ก มาศึกษาชมพฤติกรรมของนกเงือก ทำตัวเสมือนหนึ่งเป็นนักวิจัยตัวน้อย ได้เข้าไปชมนกหน้ารัง ช่วงเวลาที่พิเศษมากๆเลย นกเงือกจะใช้เวลาที่สำคัญสืบสายพันธุ์เพิ่มประชากรในการทำรัง เด็กจะได้รับประสบการณ์ และก็นำมาถ่ายทอดเป็นความรู้สึกเป็นเรื่องเล่า เป็นภาพถ่าย และก็ภาพวาดด้วย
เด็กๆ จากอำเภอมวกเหล็กและอำเภอปากช่อง ซึ่งถือว่าเป็นชุมชนใกล้เขาใหญ่ ยี่สิบเอ็ด คน เดินทางมารวมตัวกัน แบ่งกลุ่ม เตรียมตัวไปดูนกเงือกบนเขาใหญ่ ที่มีอยู่ สี่ ชนิด คือ นกกก นกเงือกกรามช้าง นกเงือกสีน้ำตาลคอขาว และนกแก๊ก
กลุ่มของพวกเราจะแยกเป็นสองกลุ่มก็คือเดี๋ยวไปกับลุงเนี่ยไปนกกกนะครับเดินใกล้ๆก็กรามช้างก็ไป ไม่ไกลครับแต่เข้าป่าเดี๋ยวไปกับพี่ตั้มนะครับมันอาจจะมืดอยู่ในซุ้มกรามช้างอยู่ในซุ้มนกกกไม่ไม่ไม่อยู่แต่ไกลหน่อยกรามช้างคนไหนได้ดูก็ถือว่าโชคดีเพราะฉะนั้นให้เด็กๆเงียบแล้วก็สังเกตดูพฤติกรรมของนกเงือกแต่ละชนิดแล้วมาเปรียบเทียบมาพูดคุยกันว่าเราเจออะไรกันมาบ้าง
ซุ้มอยู่ข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเรา เข้าไปกัน โอเค ให้ใช้เสียง พูดได้พี่ไม่ได้ห้ามมาไม่ให้พูดนะให้ใช้เสียงให้น้อยที่สุดเพราะว่า นกมันหูดีถ้ามีคำถามอ่ะน้องๆอ่ะถามกันได้เลย ซุ้มอยู่ตรงเนี้ย
นกเงือกกรามช้างออกจะเป็นนกที่ขี้หวาดระแวงที่สุด อีกทั้งยังมาทำโพรงรังบนเส้นทางเดินธรรมชาติยอดนิยมของนักท่องเที่ยวอีกด้วย เพื่อทุกคนจะได้ชมธรรมชาติอย่างสงบไม่รบกวนนกในช่วงเวลากกไข่ หลังจากทั้งแม่นกและลูกนกเริ่มแข็งแรงพ้นขีดอันตราย ทางอุทยานจึงร่วมกับทีมนกเงือกสร้างบางไพรสำหรับการเฝ้าชมนกเงือกหน้ารัง ซึ่งเด็กๆกลุ่มนี้ได้รับโอกาสพิเศษในการเข้าใช้บางไพรเป็นกลุ่มแรกของปีนี้ นี่คงเป็นภาพแรกในชีวิตของน้องๆ ที่ได้เห็นการเลี้ยงดูครอบครัวของพ่อนกกรามช้างที่รับบทบาทพ่อเลี้ยงเดี่ยวมาตลอด สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมา แม้ในช่วงเวลาแห่งการรอคอย พ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ออกไปหาอาหารเพื่อครอบครัวอย่างแข็งขัน นกกกรังนี้ตัวเมียเข้าโพรงขังตัวเองตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์จนถึงต้นเดือนพฤษภาคม แม่นกออกมาช่วยพ่อนกหาอาหารมาป้อนช่วงท้ายๆ อาหารก็จะเปลี่ยนเป็นโปรตีน พวกเนื้อสัตว์ แมลง เพื่อให้ลูกแข็งแรงพอที่จะออกมาสู่โลกกว้าง
อ้าวสวัสดีเด็กๆอ่าเดี๋ยววันนี้นะ ลุงจะพาไปดูนกเงือกสีน้ำตาลซึ่งเป็นนกเงือกชนิดหนึ่งนกเงือกในเขาใหญ่เนี่ยมันมีประมาณสี่ชนิดนกเงือกสีน้ำตาลนี่เป็นชนิดเล็กไม่เหมือนกับนกเงือกชนิดอื่นตรงที่ว่าเวลานกเงือกมาป้อนเนี่ยมันมีผู้ช่วย เออบางทีบางรังก็มีสามสี่ตัวมาช่วยกันช่วยกันป้อนนกเงือกสีน้ำตาลรังเนี่ยถ้าพูดถึงนะมันมันก็ใกล้จะออกจากโพรงแล้วนะเวลาไปดูนกเงือกเนี่ยมันมีข้อจำกัดตรงที่ว่าเวลาเราไปดูเนี่ยตรงเงียบๆเวลาจะคุยกันก็คุยแบบเบาๆอย่างเงี้ยเราถึงจะมีโอกาส ได้เห็นนกเงือกในธรรมชาติจริงๆ แล้วถ้าเกิดใครเห็น เห็นแล้วก็สงสัยอะไรเงี้ยนะก็สอบถามได้เออลุงก็ จะเป็นคนคอยแนะนำอะไรเงี้ย
นกเงือกสีน้ำตาลออกจะเป็นนกลึกลับ เพราะปกติเราไม่ค่อยเห็นเขาได้ง่ายๆ นอกจากในฤดูทำรัง ซึ่งครอบครัวนกสีน้ำตาลคอขาวรังนี้มาเข้าโพรงรังหลังศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนี่เอง รังนกแก๊กกลุ่มสุดท้ายนี้มีพื้นที่เข้าชมเล็กมาก และใกล้ชิดรังนกเป็นพิเศษ ปากโพรงถูกพรางด้วยกอเฟิร์น ทว่าพ่อนกเข้าป้อนบ่อยมาก ทุกครึ่งชั่วโมง เพราะนกแก๊กสามารถวางไข่เลี้ยงลูกในโพรงได้ สองถึงสี่ ตัว นับว่านกแก๊กเป็นสุดยอดของการผลิตนักปลูกป่าเลยทีเดียว
เรียนรู้เรื่องการเขียนเล่าเรื่องนะคะ ไปหาพี่หน่อยได้เลยค่ะ
ภาคบ่าย เด็กๆมารวมตัวกันที่ห้องประชุมค่ายสรัสวดี เพื่อเตรียมการถ่ายทอดเรื่องราว ภาพเขียน และภาพวาด
วันนี้สิบเห็น พ่อนกป้อนอาหารลูกนกกก ห้าครั้ง แล้วสิบเห็นนกเงือกสีน้ำตาล ในที่บังไพตัวเล็กกว่านกกกตรง คอแก้ม มีขนสีขาว แล้ว วันนี้สิบรู้สึก สนุก
วันนี้หนูจะมาพูดเรียงความเกี่ยวกับนกเงือกค่ะ และได้พบกับนกเงือกทั้งหมดสองชนิดค่ะ ก็คือนกกกและนกเงือกสีน้ำตาลค่ะ นกเงือกเนี่ยมีความสำคัญกับป่ามาก แล้วก็มีบทบาทเด่นมากๆในระบบนิเวศค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนช่วยคุ้มครอง ช่วยอนุรักษ์นกเงือกค่ะ ไม่ใช่แค่นกเงือกนะคะ แต่เป็นช่วยคุ้มครองพันไม้หายากหรือสัตว์ป่าคุ้มครองต่างๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใครมีผลงานช่างภาพเชิญมาทางนี้เลยค่ะ ใครมั่นใจในผลงานของตัวเอง เดี๋ยวพี่ช่างภาพจะตรวจงาน มาเลยค่ะมานั่งอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ภาพที่เห็นเป็นภาพที่นกแก๊กกำลังป้อนอาหารลูกค่ะ โดย ป้อนเป็นผลไม้ค่ะ แล้วก็หนูใช้เทคนิคถ่ายจากกล้องส่องทางไกลอะค่ะ เพราะว่าลองถ่ายจากโทรศัพท์แล้วมันไม่ชัดแล้วมันไม่สวยเลย
เป็นภาพที่ดีภาพหนึ่ง แม้ว่าจะเบลอแต่ว่ามันก็มีเห็นสภาพแวดล้อม
อันนี้เป็นภาพที่ไปใหม่มา นกเงือกเสียงบางคอขาวค่ะอันนี้มันไปเฝ้าที่ มันเป็นบางอะไรที่คนคนส่วนใหญ่ไม่ได้ไปเฝ้าหมายถึงว่าคนส่วนใหญ่ที่นั่งตรงนี้เนี่ยไปเฝ้าข้างๆโพรงเพราะหน้าโพรงมันจะอยู่ด้านนี้อีกทีแล้วก็เฝ้าข้างโพรงเพราะว่ามันจะได้เป็นเหมือนปีกอะแต่ว่าถ้าไปอยู่หน้าโพรงมันจะเป็นเห็นเป็นตัวข้างหลังไอ้ข้างหลังของตัวนกแทนค่ะ
น้องอนนาปสาม
อนนาขี้อายค่ะอนนา
อุ้ยแต่ภาพแต่ภาพอนนาว่าสวยนะ
อันนี้ภาพผมครับ แม้แต่ภาพจะไม่สวย แต่มันเล่าเรื่องที่สวยงามมากครับ
เป็นนกเงือกสีน้ำตาลครับค่อนข้างชอบที่จะดูปากเขาเพราะปากเขาสวยไม่เหมือนนกคนอื่นครับ
ภาพนี้นะคะจะเป็นภาพนกแก๊กนะคะที่ตัวผู้จะเป็นคนหาอาหารมาเลี้ยงครอบครัวค่ะ เรียกว่าเป็นผู้ชายที่มีความรับผิดชอบมาก
ของน้องไม่ต้องกังขา มีลูกนกด้วย เห็นไหมมี ภรรยาเหรอ
So I painted the great hornbill when it when it was like finding food for its offspring. Yeah, the experience was very exciting and it was very different from what I usually encounter with birds.
Hi Hornbill! ขอบคุณมากค่ะ เย้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะคุณชัยยา